สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องรักเอาคืน เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สี่สิบหก เจียงมู่เฉินขบฟัน ตรงนี้มีแค่เขากับซือเหยียนสองคน เมื่อกี้ที่เตะตัดขาเขาไม่ใช่ซือเหยียนแต่เป็นพีสินะ เขายังฟุบอยู่บนร่างของซือเหยียน มือดันที่หน้าอกของซือเหยียน ขาค้ำอยู่บนขาของซือเหยียนพอดี ท่าทางดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ข้างๆมีคนสองคนเดินผ่านมาพอดี เมื่อเห็นเจียงมู่เฉินกับซือเหยียนก็ตะลึงตาค้างไป กลางวันแสกๆผู้ชายสองคนโอบกอดกันไม่อายฟ้าอายดิน เจียงมู่เฉินกำลังเตรียมจะลุกขึ้น ตอนจะยันตัวขึ้นกลับเห็นคนสองคนที่อยู่ข้างๆ ในหัวพลันจุดประกายความคิดหนึ่งขึ้นมา มือที่ดันซือเหยียนไว้อ่อนแรง จนทั้งตัวนั่งทับลงไปบนขาซือเหยียน ใบหน้าเขินอายเหลือบมองพร้อมซบที่ช่วงคอของซือเหยียน นายอย่ากอดฉันสิ โดนคนอื่นเห็นแล้วเห็นไหม เสียงเจียงมู่เฉินไม่ดัง แต่พอให้คนสองคนข้างๆได้ยินพอดี ซือเหยียนเลิกคิ้วเงียบๆ มองดูคนที่นั่งอยู่บนร่างกายเขา ทั้งตัวพร้อมทำท่าทางขี้อ้อนปนงอน คนข้างๆตัวแข็งเป็นหินไปแล้ว ไม่กล้าจะเชื่อจริงๆ ไม่คิดว่าพวกเขาใจกล้ากันขนาดนี้ เหมือนว่าเจียงมู่เฉินรู้สึกว่าไฟยังสูงไม่ใหญ่พอ เขาบิดตัวส่ายไปมาอยู่ในอ้อมอกของซือเหยียน นายจะรีบอะไรขนาดนี้ ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ นายทนอีกหน่อยไม่ได้หรือไง ซือเหยียนที่เขาเอ่ยถึงก็คือพวกบ้ากามที่ดีแค่หน้าแต่ไร้คุณธรรม แววตาที่คนสองคนข้างๆ มองซือเหยียนเปลี่ยนไปชั่วพริบตา เจียงมู่เฉินเอาแต่ซุกใบหน้าอยู่กับอกของซือเหยียน เพื่อไม่ให้พวกเขาเห็นใบหน้าของตัวเอง ซือเหยียนยิ้มเยาะ ในที่สุดก็มองเป้าหมายของเจ้าหมอนี่ออกแล้ว เขามองคนในอ้อมอกแล้วยิ้มบางๆ ยื่นมือโอบกอดเข้าที่เอวของเจียงมู่เฉิน เสียงทุ้มต่ำเอ่ย ปีศาจน้อย ถ้าคุณไม่ขึ้นมาคร่อมบนตัวผมก่อน ผมจะอดใจไม่ไหวเหรอ เขาจงใจกดเสียงต่ำ แฝงความเย้ายวนอย่างบอกไม่ถูก หูที่ได้ฟังของเจียงมู่เฉินแดงขึ้นมา น่าเอ็นดูขึ้นมาถนัดตา คนสองคนที่อยู่ข้างๆแสดงสีหน้าดูถูก เดินส่ายหัวผ่านไป เดิมทีคิดว่าผู้ชายที่อยู่ข้างใต้เป็นคนดี สุดท้ายตอนนี้ดูแล้วทั้งสองคนไม่ใช่คนดีสักคน รอจนทั้งสองคนนั้นเดินไป ซือเหยียนก็มองดูเจียงมู่เฉินที่ นั่งอยู่บนร่างกายเขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหน พลางคลายมือออกจากเอว แล้วเอ่ยถามเสียงเย็นชา ทำไมร่างกายผมสบายจนคุณไม่อยากจะลงเลยเหรอ เจียงมู่เฉินเพิ่งจะดึงสติกลับมาได้ รีบผลักซือเหยียนออกแล้วยืนขึ้นมา เขาปัดปัดตบตบ รอบเอวของตัวเองที่โดนซือเหยียนจับ ราวกับว่าบนนั้นมีเชื้อโรคอะไรอยู่ เจ้าคนโรคจิต ใครเป็นฝ่ายขึ้นคร่อมบนตัวนายกัน นายไม่ไว้หน้าตัวเอง แต่ฉันยังต้องการนะ ซือเหยียนเลิกคิ้ว แต่เมื่อกี้คุณชายเจียงเป็นฝ่ายกอดผมก่อน ผมก็แค่เล่นตามละครของคุณเท่านั้นเอง เจียงมู่เฉินรู้สึกเหมือนโดนทำให้อับอาย กำหมัดเตรียมจะชกซือเหยียน มือยังไม่ทันได้ถึงตัวซือเหยียน ก็โดนอีกฝ่ายจับกุมไว้ได้ซะก่อน ดึงให้คนจะหาเรื่องเขาพลิกตัว กลับมานั่งลงที่เก้าอี้ ผมแนะนำคุณนะ เงียบๆนิ่งๆหน่อย จะดีที่สุด เจียงมู่เฉินยกเท้าขึ้นอยากจะถีบคนข้างๆ กลับโดนซือเหยียนกดกลับเต็มแรง มืออีกข้างถือโอกาสตอนที่เจียงมู่เฉินกำลังดิ้นสู้คว้าเอาเข็มขัดมารัดตัวอีกฝ่ายไว้ ให้ขยับตัวไม่ได้ไปชั่วคราว การกระทำทั้งหมดเฉียบขาดและว่องไว กว่าที่เจียงมู่เฉินจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมา เจ้าตัวก็โดนมัดเอาไว้เสียแล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากข้างหลัง มือข้างหนึ่งของซือเหยียนกดตัวเจียงมู่เฉินไว้อย่างสงบเยือกเย็น ท่าทางดูดีมีระดับ สง่าผ่าเผยแบบที่ไม่มีทางดูออกว่าเมื่อครู่ลงไม้ลงมือทำให้เจียงมู่เฉินสงบลงได้ ตรงกันข้ามเจียงมู่เฉินที่ถูกมัดเอาไว้ เพราะออกแรงดิ้นสู้จนใบหน้าขึ้นสีแดง กระดุมบนเสื้อเชิ้ตไม่รู้ว่าปลดลงเม็ดหนึ่งไปเมื่อไหร่ เผยให้เห็นผิวกายเล็กน้อย ประกอบกับใบหน้าที่แดงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งมีเสน่ห์ชวนให้หลงไหลอย่างบอกไม่ถูก เมื่อซือเหยียนเห็นเขาในสภาพแบบนี้ แววตาก็มืดมน เขาเอาเสื้อสูทของตัวเองจากข้างตัว โยนใส่ตัวเจียงมู่เฉิน ปิดบังผิวพรรณที่เผยออกมาได้พอดี ตอนที่ สี่สิบเจ็ด คุณชายน้อยอย่าดิ้นสู้อีกเลย ดึกมากแล้วรีบพักผ่อนก่อนเถอะ ซือเหยียนพูดจบก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆ ดูสุภาพมีการศึกษา จะดูยังไงก็ดูไม่ออกว่าเมื่อครู่ได้ลงไม้ลงมืออย่างเฉียบขาดและว่องไว เจียงมู่เฉินเองก็ไม่รู้ว่าซือเหยียนจับมือเขามัดไว้ได้ยังไง มือที่ถูกพันเอาไว้ จะขยับก็ขยับไม่ได้ทั้งตัวทำได้แค่นั่งพิงเก้าอี้อย่างว่าง่าย เจียงมู่เฉินนั่งในท่าที่ไม่ค่อยสบายเขาอดทนได้สักพัก แต่สุดท้ายก็ทนต่อไปไม่ไหว นี่ ช่วยฉันปรับที่นั่งหน่อยได้ไหม หลังตรงเกินไปนอนไม่หลับ ซือเหยียนวางหนังสือในมือลงปลดล็อกเข็มขัดบนตัวของตัวเอง ลุกมายืนอยู่ต่อหน้าเจียงมู่เฉิน โน้มตัวลงมาหาที่กดปรับระดับข้างๆ ช่วยเขาปรับเบาะที่นั่ง เครื่องหน้าของซือเหยียนดูดีจริงๆ โครงหน้าไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากมามองใกล้ๆแบบนี้ ยิ่งหาจุดบกพร่องไม่ได้แม้แต่จุดเดียว เจียงมู่เฉินจ้องซือเหยียนอยู่อย่างนั้น กลับไม่รู้ว่าทำไมมองเขาแล้วใจเต้นเร็วแบบไม่คาดคิดขึ้นมาได้ คุณมองผมแบบนี้ทำไม รักผมเข้าแล้วเหรอ ซือเหยียนเห็นเจียงมู่เฉินมองเข้าไม่วางตาอดจะยิ้มไปพูดไปไม่ได้ เจียงมู่เฉินร้อนตัวลุกลี้ลุกลนขึ้นมาทันใด รีบถลึงตาใส่อีกฝ่าย รักนายเข้าแล้วเหรอ ผีเท่านั้นแหละที่จะรักนายได้ พูดจบก็ปิดตาลง ทำนองว่าขี้เกียจจะคุยกับอีกฝ่ายแล้ว ซือเหยียนมองดูใบหน้าดือรันของเจียงมู่เฉิน เขายกมุมปากขึ้นอย่างเสียไม่ได้ แล้วกลับไปนั่งที่เดิม ทั้งสองชุลมุนกันที่หนึ่ง เวลาได้ปาเข้าไปเที่ยงคืนกว่าแล้ว เจียงมู่เฉินหลับตาเอนกายพักพิงสักพักง่วงอยู่มาก ดวงไฟข้างหน้าเขายังไม่ทันได้ปิด ตอนนี้แสงแยงตานิดหน่อย หนังตาขยุกขยิกอย่างไม่เป็นสุข กำลังจะเตรียมลืมตาเอื้อมมือไปปิดไฟ ทันใดนั้นดวงไฟเหนือศีรษะก็ดับลง เจียงมู่เฉินขยับร่าง กายที่เกร็งทื่อได้สบายขึ้น ถึงจะนอนหลับสนิทลงได้ ซือเหยียนที่นั่งข้างๆยังไม่หลับ หลังจากไฟดับลงซือเหยียนก็เอนพิงเบาะที่นั่ง อาศัยฝังทางเดินบนเครื่องที่มีไฟ แสงอ่อนๆเขามองดูเจียงมู่เฉินที่ย่นคิ้วเล็กน้อยแวบหนึ่ง เขาถอนหายใจ สุดท้ายยื่นมือปลดล็อกเข็มขัดที่รัดมัด มือของอีกฝ่ายออกแล้วรัดเข้าไปใหม่ดีๆ ซือเหยียนประคองมือที่ถูกพันธนาการของเจียงมู่เฉินมาวางไว้ เอาสูทมาคลุมเหมือนเดิม เจียงมู่เฉินถึงจะคลายหัวคิ้ว แล้วหลับไปอย่างสบาย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ซือเหยียนมองดูใบหน้าน่าเอ็นดูของเจียงมู่เฉิน มีเพียงแค่เวลาหลับเท่านั้นเขาถึงจะไม่ดื้อว่าง่ายขึ้นมาหน่อย พอตื่นมาก็คือนกยุงน้อยลามพองขนแสนเย่อหยิ่งตัวหนึ่ง เขาเอามือกุมขมับ เอนพิงข้างกายเจียงมู่เฉิน ดวงตาดำขลับจ้องมองดูใบหน้ายามหลับไหลของเจียงมู่เฉิน แววตาแฝงความอ่อนโยนจางๆ เที่ยวบินสิบกว่าชั่วโมง เจียงมู่เฉินหลับยาวตลอดทาง เมื่อเครื่องบินใกล้จะลงจอด ยังคงเป็นซือเหยียนที่ปลุก เรียกเจียงมู่เฉิน ดวงตายังไม่ทันเปิดก็โดนซือเหยียนลากลงเครื่องไป ได้กระเป๋าเดินทางเสร็จ มีคนรออยู่เรียบร้อย หลังจากเห็นซือเหยียนกับเจียงมู่เฉินแล้วก็รีบเข้ามาหา คุณชาย ครับ คุณผู้หญิงให้ผมมารับคุณชายกับคุณชายน้อยครับ ซือเหยียนพยักหน้า เอากระเป๋าเดินทางให้คนมารับ จากนั้นก็พาตัวเจียงมู่เฉินยัดเข้าไปในรถ คนขับรถข้างหน้าอดจะมองไปที่เจียงมู่เฉินหลายครั้งไม่ได้ ในใจคิดว่าแปลก ลงเครื่องมาแล้วคุณชายน้อย ตระกูลเจียงคนนี้ยังหลับตาอยู่อีกเกิดอะไรกันขึ้น ซือเหยียนรับรู้ถึงสายตาของคนขับรถข้างหน้าก็เงยหน้า ขึ้นกวาดสายตามองไปยังกระจกหลัง คนคนนั้นตกใจ สะดุ้งรีบเก็บสายตาตัวเองไม่กล้ามองอีก เจียงมู่เฉินเอนนอนในรถ รถเลี้ยวที่ ทั้งตัวก็เซไปทับร่างของซือเหยียน ซือเหยียนไม่มองด้วยซ้ำ ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายหาท่านอนที่สบายๆ เอนกายพิงตัวเขาจนหลับไป คนขับรถข้างหน้าเผลอไปเห็นภาพนี้พอดี ตกตะลึงในใจไม่น้อย คุณชายของพวกเขาเกลียดเวลาคนมาสัมผัสโดนตัวไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณชายน้อยตระกูลเจียงคนนี้นอนพิงเขา เขาถอนหายใจเงียบๆ โลกใบนี้ช่างเข้าใจยากและเหลือเชื่อจริงๆ ตอนที่ สี่สิบแปด คุณชายเจียงระเบิดลง รถขับเข้ามาในคฤหาสน์หลังหนึ่ง ด้านในแบ่งเป็นคฤหาสน์เล็กๆสองชั้น ด้านหลังเป็นทะเลสาบเทียมกับสนามกอล์ฟ ก่อนที่รถจะจอดในที่สุดเจียงมู่เฉินก็ตื่นสักที เขาขยี้ตาอย่างมึนงง เขาสะกิดถามซือเหยียน นี่ที่ไหนน่า ซือเหยียนมองดูท่าทางคุ้นตาของคนข้างกาย ตัดสินใจจะอธิบายให้เขาฟัง สถานที่ที่พ่อแม่คุณอยู่ สถานที่ที่พ่อแม่ฉันอยู่ งั้นก็คือที่ที่พวกเขาต้องอยู่ไม่ใช่เหรอ เจียงมู่เฉินยืนพรวดขึ้น สังเกตรอบๆ โดยละเอียดเป็นสถานที่ดีๆ ทิวทัศน์งามลำธารสวยจริงๆ ผู้คนบางตา เงียบสงบ เที่ยวพักผ่อนครั้งนี้ไม่เลวจริงๆ ดูท่าว่าตาแก่ของเขาจะเป็นคนที่เสพสุขเป็นทีเดียว เพียงพริบตาเจียงมู่เฉินไม่แยแสอะไรอีก วิ่งออกไปอย่างไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คนขับรถมองกระเป๋าเดินทาง เต็มมือด้วยสีหน้าหนักใจ ส่งเข้าห้องไปก่อนแล้วกัน ซือเหยียนบอกเสียงต่ำ สามีภรรยาตระกูลเจียงกับพ่อแม่ของซือเหยียนกำลังนั่งจิบชาอาบแดดกันอยู่ที่สวนดอกไม้หลังคฤหาสน์ คุยกันยังได้ไม่เท่าไหร่ก็เห็นเจียงมู่เฉิน ข้างหลังยังมีซือเหยียนที่เดินตามมาอีก พ่อแม่ อาเจียง น้าเจียง สวัสดีครับ ซือเหยียนทักทาย ยืนอย่างสุภาพเรียบร้อยอยู่ตรงนั้น คุณพ่อเจียงเห็นลูกชายผู้ไม่เอาไหนของตัวเองพลางมอง ดูซือเหยียนแล้วถอนหายใจ ถ้าเจียงมู่เฉินของเราสุขุม ได้สักครึ่งหนึ่งของซือเหยียน ฉันก็ไม่หนักใจแล้ว พูดถึงเรื่องนี้ ทีแรกฉันตั้งใจเฝ้ารอจะมีลูกสาวจะได้ให้ แต่งงานกับซือเหยียน ใครจะไปรู้ว่าคลอดมาจะได้ลูกชาย คุณแม่เจียงเอ่ยถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจ เด็กดีอย่างซือเหยียน ต่อไปต้องไปแต่งงานกับลูกบ้านอื่นแล้ว เจียงมู่เฉินโกรธจนเจ็บท้อง เขายืนอยู่ด้วยกันกับซือเหยียนแท้ๆ แต่สายตาของทุกคนก็เอาแต่จับจ้องไปที่ซือเหยียน เขาไม่เข้าใจเลย ตกลงซือเหยียนดีกว่าเขาตรงไหน ทำไมไม่ว่ามุมไหนเขาก็เทียบซือเหยียนไม่ได้เลย เจียงมู่เฉินยิ้มเยาะ ในเมื่อเป็นแบบนี้แม่กับพ่อยังไม่แก่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็รีบมีอีกคนสิครับ ซือเหยียนดีขนาดนี้ต้องยอมรอแน่ๆ เจียงมู่เฉินพูดจบคำก็เชิดหน้าเดินออกไปทันที คุณพ่อเจียงโกรธจนหน้าเขียว ข่มอารมณ์อยู่นานถึงหลุดด่าไปหนึ่งประโยค ไอ้เด็กเหลือขอนี่ ซือเหยียนมองตามแผ่นหลังของเจียงมู่เฉินไป สายตาฉายความเป็นห่วงขึ้นวาบหนึ่ง เจียงมู่เฉินเดินไปทางทะเลสาบเทียม ซือเหยียนอยู่คุยเป็นเพื่อนเหล่าผู้อาวุโส สักประโยคสองประโยค พอหาข้ออ้างได้ก็รีบออกมาเช่นกัน เจียงมู่เฉินนั่งอยู่ข้างทะเลสาบเทียม กำลังขว้างหินก้อนเล็กเล่นด้วยใบหน้าคับแค้นใจ เขาไม่เข้าใจจริงๆ ซือเหยียนมีอะไรเขาเองก็มีหมด หลายปีมานี้ เขาชอบเที่ยวเล่นรักสนุกนิดหน่อยเอง แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นที่พ่อเขาชอบว่าเสียหน่อย อีกอย่าง เรื่องอะไรก็เอาไปเปรียบกับคนอื่นเขาหมด สนุกหรือไง พอเจียงมู่เฉินคิดถึงตรงนี้ก็เอาหินในมือปาลงทะเลสาบทั้งหมดจนน้ำสาดกระเซ็น ซือเหยียนเดินเข้ามาก็เห็นท่าทางโกรธเหมือนเด็กขี้โมโห ของคุณชายเจียง เขาหยุดดูสักพักก่อนจะเดินมานั่งลง ข้างกายเจียงมู่เฉิน เอ่ยเสียงนิ่ง เป็นอะไรไปโกรธเหรอ เจียงมู่เฉินกวาดสายมองคนข้างกายปราดหนึ่ง ไม่เห็นเขาแล้วมันครั่นเนื้อครั่นตัวหรือไง ว่างนักทำไม่ไปคุยกับพวกพ่อแม่ จะมาเข้าใกล้อะไรเขานักหนา โกรธอะไรล่ะ ฉันจะกล้าโกรธนายที่ไหน เจียงมู่เฉินเอ่ย ประชดประชัน นายยังเหมือนลูกแท้ๆของพ่อฉัน มากกว่าฉันอีก ฉันโกรธนายเดียวพ่อฉันก็ด่าฉันหรอก ซือเหยียนมองคนข้างๆ ที่พองขนทั้งตัวขึ้นเหมือนตัวเม่นไม่มีผิด เห็นใครก็อยากจะสลัดขนเม่นใส่ให้หมด ท่าทางดูน่าตลกจนเขาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ พอเขาหัวเราะ เจียงมู่เฉินก็ระเบิดลงในทันที ซือเหยียน อะไรของนาย ที่นายแจ้นมานี่ก็เพื่อ มาหัวเราะฉันงั้นเหรอ ซือเหยียนไขว้มือไปด้านหลัง เอ่ยเสียงเย็น ผมไม่ได้คิดแบบนั้น ความคิดของซือเหยียนแบบนี้ในสายตาของเจียงมู่เฉิน หมายความว่าไม่สนใจและไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา เจียงมู่เฉินพลิกตัวหันกลับมากระชากคอเสื้อ ของซือเหยียนแล้วจ้องอีกฝ่ายอย่างเอาเป็นเอาตาย ฉันจะบอกนายไว้ นายก็อย่าได้ใจไป ไม่ช้าก็เร็วสักวันฉันจะต้องทำให้นายมาคุกเข่าขอร้องแทบเท้าฉันให้ได้ ซือเหยียนมองดูสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ของคนตรงหน้าแล้วก็พูดขึ้นมาทันใด ผมจะเสนอวิธีหนึ่งให้ คุณอยากฟังไหม ตอนที่ สี่สิบเก้า เจียงมู่เฉิน นายเป็นบ้าไปแล้วใช่ไหม เจียงมู่เฉินขมวดคิ้ว วิธีอะไร จีบผม เจียงมู่เฉินคลายมือที่ดึงตัวซือเหยียนลง นายมันโรคจิต ให้ฉันจีบนายน่านะ ซือเหยียนยังเอ่ยอย่างไม่ช้าไม่เร็วด้วยท่าทางเหมือนเดิม คุณเอาแต่มองว่าผมขัดหูขัดตาคุณอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ ทำให้ผมชอบคุณ จากนั้นคุณก็สลัดผมทิ้ง แบบนี้ถึงจะเป็นวิธีแก้แค้นคนคนหนึ่ง ได้โหดร้ายที่สุดไม่ใช่เหรอ เจียงมู่เฉินรีตามองเขา ในตาดอกท้อคู่นั้นเจือด้วยความโมโห ซือเหยียน นายมองว่าฉันเป็นเจ้าโง่ซือบือจริงๆใช่ไหม นายพูดอะไรฉันก็ต้องเชื่อไปหมดเลยนะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ ซือเหยียนลุกยืนขึ้นค่อยๆทิ้งทวนด้วยประโยคนี้ เจียงมู่เฉินจ้องมองซือเหยียน รู้สึกมองคนคนนี้ได้ไม่ค่อย ทะลุปลุกโปร่ง ไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดยังไง ถึงได้ยื่นข้อเสนอนี้มา คุณพิจารณาดูได้ แต่ผมคนนี้ไม่ได้มีใจอดทนอะไรหรอกนะ รอนานเกินไปไม่ได้ ถ้าหลังจากสองวันยังคิดทบทวนไม่เสร็จ ผมจะถือว่าข้อเสนอไม่เคยพูดถึง เจียงมู่เฉินคอยมองตามแผ่นหลังของซือเหยียนที่ค่อยๆ เดินจากไป ในใจสับสนไปหมด ซือเหยียนเสนอเรื่องแบบนี้มาตกลงหมายความว่ายังไงกันแน่ เพื่อจะเล่นงานเขา หรือว่า แต่ว่ามีจุดหนึ่ง ซือเหยียนพูดถูก ทำให้คนคนหนึ่งชอบตัวเอง หลังจากคว้าหัวใจมาได้ก็โยนทิ้งไปโดยไม่ลังเล ถ้ามีวันใดวันหนึ่งที่ตัวเองคว้าหัวใจของซือเหยียนได้จริง เขาจะยังหัวสูงทำตัวไม่เห็นใคร ในสายตาได้อีกไหม ต้องยอมรับเลยว่าเจียงมู่เฉินเองก็รู้สึกว่าข้อเสนอเรื่องนี้ ของซือเหยียนน่าดึงดูดใจไม่เบา ถึงฟังดูจะบ้าๆบอๆไปหน่อย แต่เมื่อคิดว่าตัวเองจะคว้าหัวใจของซือเหยียนมาได้ เจียงมู่เฉินยิ่งอดไม่ได้ที่อยากจะลองดูสักหน่อย ไม่มีอะไรเทียบได้กับการคว้าซือเหยียนมาครอง ถ้าซือเหยียนตกหลุมรักตัวเอง ถึงตอนนั้นยังจะมีใครกล้าพูดต่อหน้าเขา เรื่องที่ซือเหยียนเก่งกว่าเขาอีกไหม ถึงแม้ว่าวิธีคิดนี้จะดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ แต่ซือเหยียนเป็นคนเสนอมาเอง ถ้าเขาไม่รับข้อเสนอนี้จะไม่เป็นการไม่ไว้หน้าเขาเหรอ เล่นเกมความรักกันใช่ไหม เขากลับอยากจะเล่นกับซือเหยียนจริงๆ ในเกมรอบนี้ถ้าเขาชนะ ซือเหยียนจะต้องเป็นผู้แพ้ที่น่าสมเพชที่สุด แววตาของเจียงมู่เฉินเปลี่ยนเป็นแน่วแน่โดยพลัน เกมความรักครั้งนี้ เขาต้องชนะให้ได้ ไม่ต้องใช้เวลาถึงสองวัน เจียงมู่เฉินก็ให้คำตอบซือเหยียน หลังจากที่ซือเหยียนได้ฟังคำตอบของเจียงมู่เฉิน เขาก็เงียบไม่พูดไม่จาอยู่พักหนึ่ง ไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาสักนิด เขามองเจียงมู่เฉินแล้วพยักหน้า งั้นผมจะรอดูแล้วกัน เพื่อจะจีบซือเหยียนให้ได้ เจียงมู่เฉินจึงตั้งใจโทรหาโมไปเป็นพิเศษ โมไปคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา ตั้งแต่เล็กจนโตเรื่องของเจียงมู่เฉินหลายๆเรื่อง โมไปรู้ทุกอย่าง ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ถ้าเขาต้องการจะจีบซือเหยียน บางที่โมไปอาจจะให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ได้ ถึงอย่างไรหลายปีมานี้ เขาก็ไม่เคยจีบใครมาก่อนเลย ไม่มีประสบการณ์การตามจีบใครเลยแม้แต่น้อย คิดถึงตรงนี้ เขากลับถึงห้องแล้วก็โทรหาโมไปทันที ทั้งสองคนอยู่ที่อเมริกาทั้งคู่ ตัดปัญหาเรื่องความต่างของเวลาออกไปได้ เจียงมู่เฉินเอนกายอยู่บนเตียงถือมือ ถือวิดีโอคอลกับโมไป ในวิดีโอโมไปนั่งอยู่ในห้องวาดรูป เขาวาดรูปไปพลาง เอ่ยถามราวชวนคุยไปเรื่อยๆ เป็นไรไป มีเรื่องอะไรโทรหาฉันอีกล่ะ เจียงมู่เฉินเองก็ไม่ได้หงุดหงิดการท่าทางของเพื่อนเขา ถือมือถือถาม นายเคยจีบใครไหม ราวกับโมไป ได้ยินคำพูดร้ายแรงอย่างไรอย่างนั้น เขาหยุดการกระทำในมือลง หันใบหน้าขาวผ่องกลับมามอง เจียงมู่เฉิน นายเป็นบ้าไปแล้วใช่ไหม ฉันจำเป็นต้องจีบใครด้วยเหรอ คำพูดของเขาแบบนี้เย่อหยิ่งสมตัวมาก หลงตัวเองเรื่องนี้ โมไปกับเจียงมู่เฉินถือว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ หลงตัวเองขั้นสุดเหมือนกัน คนก่อนหน้านี้จีบนายกันยังไง โมไป ฟังความหมายในคำพูดของเพื่อนสนิทคนนี้ ออกก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติเท่าไหร่ เขาวางพู่กันวาดรูปในมือลง แล้วมองเจียงมู่เฉินด้วยสีหน้าท่าทางจริงจัง นายอย่าบอกฉันนะว่านายคิดจะจีบใคร ภายใต้สายตาอันเฉียบคม เจียงมู่เฉินพยักหน้าเงียบๆ อืม จีบใคร ซือเหยียน เขาชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา หลังจากได้ยินชื่อซือเหยียน ปลายสายก็เงียบลงในชั่วพริบตา เขาทำสีหน้าเคร่งขรึมจ้องมองริมฝีปากได้รูปดูดีของเจียงมู่เฉิน ไม่ลังเลที่จะแซะเพื่อนสนิทคนนี้สักประโยค เจียงมู่เฉิน นายเป็นบ้าไปแล้วใช่ไหม ตอนที่ห้าสิบ หมายความว่าไง โมไปยืนขึ้นมาพรวดเดียว เขายื่นมือไปหยิบมือถือมาถาม ซือเหยียนเป็นผู้ชาย นายอย่าบอกฉันนะว่านายดูไม่ออก เจียงมู่เฉินพยักหน้า ฉันไม่เคยสงสัยเรื่องนี้ นายก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้ชาย ยังจะจีบเขาอีก สมองนายไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม ท่าทางหุนหันพลันแล่นของโมไปทำเอาเจียงมู่เฉินสะดุ้งตกใจ เขาไม่เคยเห็นโมไปจริงจังขนาดนี้มาก่อน ฉัน ฉันจริงจังนะ นายชอบเขา โมไปถามจี้ใจดำเจียงมู่เฉินหน้าซีด จิตสามนึกอยากจะโต้แย้ง แต่ถ้าบอกกับโมไปไปตรงๆว่าตัวเขาที่ทำก็เพื่อจะเล่นเกมความรักกับซือเหยียนถ้าเขารู้ขึ้นมาจะไม่โกรธยิ่งกว่านี้เหรอเขาคิดแล้วว่าอยากจะปิดบังเอาไว้ เจียงมู่เฉินพยักหน้า และก็ไม่ได้พูดอะไร โมไป จ้องมองเขา นายรู้ไหมว่าชอบผู้ชายหมายความว่าอะไร ในฐานะที่เจียงมู่เฉินเป็นเพื่อน ฉันไม่หวังให้นายเดินทางเส้นนี้เลย เจียงมู่เฉินมองหน้าอีกฝ่าย ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรไปพักหนึ่ง ระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย ยากจะอยู่ด้วยกันรอดตลอดไป สังคมไม่ยอมรับ ครอบครัวไม่ยอมรับ เขาหลับตาลง อีกอย่าง ความรักความผูกพันระหว่างผู้ชายเปราะ บางกว่าความรักความผูกพันระหว่างชายหญิงมากเกินไป กันไว้ด้วยวิดีโอ เจียงมู่เฉินมองไม่เห็นความเจ็บปวดใน แววตาของโมไป เห็นเพียงแค่หลังจากพูดจบประโยคนี้ โมไป หยุดไปสักพักแล้วกลับมาวาดรูปต่อ ถ้าอยากจะจีบเขาจริงๆ ต้องจริงใจหน่อย ถ้าหากว่ามีความจริงใจ แบบนี้ถึงจะซื้อใจคนอื่นได้แน่อยู่แล้ว หลังจากโมไป วางสายวิดีโอคอลเสร็จ เจียงมู่เฉินคิดถึงคำพูดของโมไปอย่างจริงจัง เขายังไม่ได้ผิดอะไร ถึงอย่างไรก็เป็นครั้งแรกที่จะจีบ ไม่มีประสบการณ์อะไร เขานอนบนเตียงปล่อยสมองโล่ง จริงใจที่โมไปพูดคืออะไร เขาไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ จริงใจจะต้องใช้ยังไง โมไปเองก็ไม่ได้อธิบายไว้เลย เจียงมู่เฉินเอาหัวมุดหมอนอย่างหมดอาลัยตายอยาก โทรหาโมไปแล้ว กลับไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลย เวลาหกโมงเย็น คุณพ่อเจียงนัดเพื่อนออกไปกินอาหารด้วยกัน สุดท้ายเหลือเพียงแค่ซือเหยียนกับเจียงมู่เฉิน อยู่ที่คฤหาสน์กันสองคน ตอนที่พวกผู้ใหญ่เดินทางออกไป เจียงมู่เฉินนอนหลับอยู่ชั้นบน เป็นธรรมดาที่จะไม่มีใครขึ้นไปรบกวนเขา หลังจากเจียงมู่เฉินตื่น ก็ลงมาข้างล่างเตรียมจะหาของกิน ลงบันไดมาถึงได้พบว่า ห้องรับแขกมีเพียงแค่ซือเหยียนคนเดียว ยุ่งวนไปวนมาอยู่กับโน้ตบุ๊กข้างๆอย่างวาง กองเอกสารไว้อีก นี่เขาออกมาเที่ยวก็ไม่ลืมงานเลยเหรอซือเหยียนได้ยินเสียงฝีเท้า เงยหน้ามองเจียงมู่เฉินแวบหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนอยู่กันตามลำพังตั้งแต่ที่ เขารับจะจีบซือเหยียน บรรยากาศอึดอัดยังไม่รู้ เจียงมู่เฉินเห็นคฤหาสน์ดูเงียบๆ รู้สึกว่าพวกเขาสองคน มาเล่นเกมจ้องตากันแบบนี้ค่อนข้างจะอึดอัดแปลกๆ เขาจึงเอ่ยปากถาม พ่อแม่ฉันล่ะ ซือเหยียนเอ่ยอธิบายเสียงต่ำ ออกไปกินข้าวกันแล้ว นัดเพื่อนไปด้วยกันกับพ่อแม่ผม เจียงมู่เฉินพยักหน้าอย่างไม่สบายใจเท่าไหร่ คุณหลับอยู่ข้างบน กลัวจะรบกวนเลยไม่ได้บอกคุณ ซือเหยียนบอกออกไปโดยไม่ได้คิดอะไร เจียงมู่เฉินชะงัก ไปครู่หนึ่งถึงได้พบว่า นี่คือเขาอธิบายให้ฉันฟังเอง เจียงมู่เฉินตกใจกับความคิดนี้ของตัวเอง คาดไม่ถึงว่าซือเหยียนจะยังแคร์ความรู้สึกของเขาด้วย จุดนี้เจียงมู่เฉินไม่ได้คิดเอาไว้ เขาคิดว่าซือเหยียนจะชอบใจที่เห็นเขาหน้าแตก อ้อ ฉันเองก็ไม่ได้คิดมาก เจียงมู่เฉินพูดประโยคนี้อู้อี้ในลามคอ แล้วก็ไม่มีเสียงใดอีก ในคฤหาสน์ตกในห้วงความเงียบเพียงชั่วพริบตา เจียงมู่เฉินยืนค้างอยู่บนบันได โน้ตบุ๊กของซือเหยียนปิดแล้ว มองไปยังเจียงมู่เฉินที่ยืนตรงบันได ท่าทางเขาเหมือนเด็กถูกทอดทิ้งที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย นาทีนั้น ในใจของซือเหยียนอ่อนยวบลงกระทันหัน เขาเดินไปถึงยังข้างกายของเจียงมู่เฉิน อยากกินอะไรหน่อยไหม เจียงมู่เฉินไม่ตอบโต้กลับมา เอาแต่ตะลึงงันมองเขา ผมก็ยังไม่ได้กินข้าว กินด้วยกันไหม เจียงมู่เฉินรีบพยักหน้า แววตาสะท้อนความดีใจ ได้สิ ได้สิ ซือเหยียนเห็นเขากลับมาสภาพเดิมแล้ว ก็อดจะยกมุมปากก็ขึ้นไม่ได้ เสียงต่ำเอ่ย ผมทำกับข้าวคุณเป็นผู้ช่วย ไม่เกินไปหรอกใช่ไหม จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ